น้องสาวแล้วบนฟ้าเด้อไปทางไหนก็ โอ้เขาสิฟ้าบ่
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงส่วงค่ำๆตอนนี้ สี่โมงแล้วจ้าเกี่ยวข้าวหน้ายายมาพี่น้องจ๋า เออ สิให้แล้วก็บ่แล้วดอกมื้อนี้ ก็สิเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นก็คันมีแต่แต่เจ้าของนาก็คือสิบ่แล้วคันบ่มีผู้มาซอยเนาะ แต่บรรยากาศดีดีค่ำมาเป็นแห้งกะลมแห้งกะหนาวอากาศเย็น เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เขาก็บรรยากาศคักพี่น้อง มืดครึ้ม มื้อนี้บ่เห็นฮอดแสงแดดแสงตะเวนเด้ ท้องฟ้าก็แบบมีแต่ขี้ฟ้าเด้อเบิ่งแน่ พูน เนาะ แต่ว่าฝนตกอยู่ทางภาคใต้จนน้ำท่วม ดีแต่บ่มาทางบ้านบ่าวหมี อย่ามาเถาะเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันแล้ว
มันแล้วถ้าก็จังมา
อืม
ตกเลยสิให้มันท่วมบ้านข่อยเด้อสิเมื่อบ่ได้ ต้องนะ
ลมแห้งแห้งพี่น้อง ยิ่งค่ำยิ่งอากาศเย็น เบิ่งแน่ ข้าวกับผู้ดีเกี่ยว สุกกำลังเหลืองเหลืองเนาะ อืม ถ้าปลายแห้งหลายก็เกี่ยวยากอีก มันกรอบ มื้อนี้ก็ได้หลายให้พอสมควรเนาะ เกี่ยวให้นี่แล้วก็สิขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าน้าเพิ่นก็ยังบ่หลายนี่แหละยังเหลืออยู่บ่กี่ไร่ ฮอดบ่สิบบ่ฮอดนะ อืมนี่ ประมาณเจ็ดแปดไร่นี่ล่ะ เนาะ ก็สิแล้ว แล้วก็สิเหลือแต่ข้าวเจ้าหอมมะลิเพิ่นก็บ่ทันได้สุกคักแต่กำลังเหลือง ข้าวเจ้าเพิ่นก็แปดไร่ ของยายรุ่นนั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋าข้าวเจ้าขึ้นตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่บ่ทันฮอดสี่โมงพุ่นน่ะ เออสามโมงกว่าแล้วเรียบร้อยเพิ่นใส่เครื่องตัด สี่เครื่องเนาะ จ้างเขาเจ้า เพิ่นหาก็เกี่ยวเมื่อวานล่ะ มื้อนี้เพิ่นจ้างตัดอย่างเดียว แล้วเสย เพราะว่าตอนเช้านี่ก็เขานั่งแห้งไปซอยอยู่ รอบบ่ายก็เลยบ่ลงไปซอยเขาเจ้าเพราะเขาเจ้าเหมาตัด ก็เลยลงมาซอยยายมา ของยายมาก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง เออ อีกไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้ว นี่เนาะ ของยายมานี่ก็สุดนี่แม่นเบิด แต่คันให้เกี่ยวอีหลีก็บ่ได้เกินมือสองมือเด้ นี่ขนาดมือนี้แล้วยังแล้วบ่ล่ะนี่ นี่ นี่แล้วบ่แล้ว โล่งแล้วนะจ๊ะ อืม มื้ออื่นเพิ่นก็สิมัดสิขนเข่าพร้อมมัดเข่าขนเข่าเนาะ ลุงเลิศแล้วขึ้นแล้ว แล้วขึ้นตั้งแต่บ่ทันสี่โมงพุ่นน่ะ ยังเหลือแต่ทีมเกี่ยวเนาะ อันเข่านะหันสองไห้น่ะหน้าบ่มี ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวแล้วบ่ทันได้ตัด เนาะ หลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วดอกสะเดาก็สิโป่งได้พี่น้องกำลังใบหล่นเนี่ย ต้นสะเดาสองต้นบักใหญ่ ใบมันเริ่มเหลืองแล้ว เอาเมาเมาแหง เสียงเขาเจ้าเปิดดนตรีขึ้นแล้ว มือแรงว่าสิพากันไปฟังลำพี่น้องจ๋ามีหมอลำอยู่แน่น หัวบ้านเนี่ย เนาะ มีหมอลำ พบกับทีมงานยายรวยยายลุนนะจ๊ะ ไปเต้นนาห้านพนา อันนี้ก็จะเป็นงานแรกของปีนี้ ที่หลังจากที่ออกพรรษาก็สิมีงาน
บ่แม่นใกล้ๆกันเลย
เขากับเขาหนาก็สิเกี่ยวนานแล้วแน่ เนาะ
ลงมาพี่มันบ่นาปานใด
ค่ำมาแล้วก็อากาศหนาวอากาศเย็นเด้ ดึกมาแห้งก็หนาวคัก นอนบ่เคยเปิดพัดลม
เมื่อคืนเนี่ยบ่บ่เอ่อนอนแต่ละมื้อบ่เคยห่มผ้าเฮ้ยเมื่อคืนนี้ห่ม บ่โพ พ่อใหญ่แห่งใจดึงเอาห่มนวม
เกี่ยวข้าวสี่ห้าคนพี่น้องแล้วให้นี่ก็สิขึ้นแล้ว เกี่ยวข้าวกับพ่อเกี่ยวอยู่มันบ่แดดบ่ฮ้อนเนาะ
เช้ากะ
อากาศหนาวๆ
หาห่มนวมเมื่อคืนนี้ แรกผมมาเห็นขีดหมอกเนี่ยมันตื่นจังได๋วะ
พอแล้วเราที่เรือเราจะไปห้องห้องมันน้อยนั่น
ห่มน้อยมันก็อุ่นพอแห้งแล้วห่มน้อยพื้นน่ะนะ
ห้อนวุด ห้อนเข้าไปนะห้อนวุด มันไล่
ฤดูเกี่ยวข้าว กำลังจะหมดไป ในอีกไม่กี่วัน น้าบ่มีก็ว่าสิมัดขนเข่ามืออื่นแล้วก็มือต่อไปอาจสิเกี่ยวมือเดียวก็คือสิแล้วเนาะ บ่ได้ยากพี่น้องเกี่ยวข้าว
คันเกี่ยวข้าวแล้วบ่ยาก
เกี่ยวลง ทงใดแถวใดก็ขึ้นแล้วเนาะมันหลายคนเกี่ยว ก็เลยแล้วไวอยู่
เขาผู้อยากจ้างก็ มาหาแซวๆ
ผู้แล้วก็หลายเจ้าในแถวบ้าน ผู้กำลังเกี่ยวก็มี ถ้าผู้ใดที่บ่มีคนหลายอ่ะ
เขาเขาจะจ้าง
ก็ได้จ้างเนาะ จ้างก็บ่แพงดอกวันละสองร้อยบาทอยู่บ้านบ่าวหมี
ไม่เถิดกันมาเกี่ยวให้แหน่มาเกี่ยวให้แหน่โอ้ยว่าข่อยบ่ทันได้ว่า
เอาเกี่ยวเขาแล้วจะไปหาเกี่ยวรับจ้างบัดนี้ เนาะ
แล้ว มีแต่อยาก
บ่กี่มื้อคือสิแล้วล่ะล่ะ
มีแต่อยากเฮ็ดนั่นนี่แล้วบัดนี้ หาทางทางนี้แล้ว เฮ็ดน้ำสวนนี่แล้วเพราะว่าบ่อยากไป
แล้วเข้าก็ต่อเลยเด้พี่น้องบ่มีเวลาพัก ทำสวนต่อ เกษตรครอบครัว โปวดโพอารมณ์ ลมเย็นๆหนาวๆนะจ๊ะ หนาวแทบสิบ่อยากอาบฮอดน้ำบุญเด้
โอ้หนักเย็นอยู่นะ
มันหนาว ถ้าผู้ใดอาบน้ำสองทุ่มสามทุ่มนี่อาบจนบ่ได้ เย็นเย็น
แห้งก็เย็นน้ำของเฮานะมันอยู่ในท้องสูงนะ
อืมเสียงลม เสียงลมบนต้นไม้นะเบิ่งนะ เมฆนะพี่น้องหนาคักหนาแน่ อืม
เห็นตะเวน
เออบ่ได้เห็นตะเวนบ่ได้เห็นแสงแดดนะจ๊ะ อืม เมฆ คล้ายๆฝนสิตกนี่ล่ะ แต่ว่ามันมืดลมบ่แม่นมืดฝนเนาะ ฝนลงตกอยู่ทางภาคใต้จนน้ำท่วม
ไทยไทยก็ลงแล้วน้อง ถ้าไปลงแล้วน้องเนี่ยเอาได้บ่
เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวเรื่อยๆพี่น้องบ่ได้รีบบ่ได้ฟ้าวเนาะ
ก็ไปเรื่อย
ย่านแต่ฝนตกแค่นั้นคันฝนบ่ตกแล้วก็บ่ได้มีปัญหา มันบ่คือดำนาได้ดำนาดำฟ้าวฟ้าวนำน้ำ ฟ้าวนำก้าฟ้าวหลายอย่างฟ้าวแล้ว เกี่ยวข้าวก็เรื่อยๆ เนาะ
ๆขาดทั้งขาด
ลงตอนใดก็ได้ขึ้นตอนใดก็ได้ บ่ได้ยากคาดยากไถ คือยามดำนา
นั่นมันมาน่ะมันรถขาดรถไฟ
เกี่ยวข้าวแต่ละปีก็บ่เคยได้จ้างดอกมีปีนี้แหละที่คนงานมาก็บ่ได้ว่าจ้างดอกเขาเจ้าหัดอยากมาจ้างบ่จ้างเขาเจ้าก็สิมาเขาเจ้าว่าเอออยากมาเกี่ยว เออก็มาก็มาเนาะก็เลยไปรับเอาอยู่ในเมืองเพิ่นก็นั่งรถสองแถวมา แต่ก็ได้จ่ายเงินคือเก่าหั่นล่ะอืม
ขึ้นจักโมงค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องคือเพิ่นอยากได้ข้าวปลูก
คือรถบ้านเจ้ามา
พันธุ์ข้าวเพิ่น ให้จักสอบก็ได้เพิ่นว่า
สิบเอ็ดโมง ไปสองชั่วโมงบอกบ่แม่น แปดโมงเนาะ
เดี๋ยวไปน่ะจอดไปน่ะจอด
นี่
อ๋อ
มาเกี่ยวเขาก็ยายมานี่ก็สิมาขอเขาปลูกน้ำยายมา อืมแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังเด้พี่น้องเฮ็ดนาแซงนาปังเนาะเดี๋ยวเพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิไปว่านก้า
ข้าวอย่างเมื่อมันกล้าของวะ
เมื่อวันก็ด้านหน้าต่อ
อืม
แต่หน้าฝนน่ะบ้านเพิ่นน่ะน้ำท่วม
ปีนี้น่ะยามพ้นแล้วมาเฮ็ดอยู่พี่เด้อ
โดย เห็นบ่มีจ้า
คนงานก็ มาอยู่กับบ่าวหมีสามปีแล้วสามปีนี้ เนาะ
การมาให้บ่มีจ้างให้บัด
ก็กลายเป็นคนในครอบครัวไปเลย
บ่เป็นเขา ขายเขาเมื่อแล้วก็
ก็บ่ได้มองว่าเป็นคนงานคนหยังดอก
เมื่อ ให้ค่าจ้างบ่มีก็มันก็จบพอเนาะ
มาอยู่กับกันเอง นะจ๊ะ มาเนี่ยก็เกี่ยวทงใดก็ได้มื้อเช้าเพิ่นลงทงนาของยายรุ่น ไปอยู่คู่ทง มีจักเจ้า
จะรีบเป็นคือบ่เข้าหมู่เนาะ
แสงตะเวนอยู่เทิงพี่ได้พี่น้องสี่โมงนะอยู่พี่ตะเวนนะ แต่ว่ายามนี่ค่ำไว้ ห้าโมงห้าโมงกว่านี่มืดแล้ว
ยามแจ้งนะ ทำไว้ค่ะ
บ่คือยามดำนายามดำนาเนี่ย ทุ่มหนึ่ง กว่าสิขึ้นจากทุ่งนานี่ก็ หกโมงยังบ่ได้ขึ้นแต่ละมื้อ เอาลุงเลินที่ย่าตัดเข่าเพิ่นลงมามัดเข่าได้นะ พุ่น เพิ่นลงมามัดเข่า
เดี๋ยวดูเนาะ
มื้ออื่นแล้วเพิ่นสิบ่มีเวลามัดเพราะว่ามันมีงานศพ เนาะ อันงานศพก็บ่แม่นคนอื่นคนไกล หมู่ของลุงเลินเสี่ยวลุงเลิน ก็ซื้อเลินคือกันในบ้านเนี่ยอืมอายุรุ่นราวเดียวกันเนาะ เพิ่นก็สิไปงานศพหมู่เพิ่นมื้ออื่น มื้ออื่นอาจสิ เกี่ยวอาจสิบ่มีคนเกี่ยวซอยมันมีงานศพเนาะ นอกจากเอาศพลงแล้วช่วงบ่ายอาจจะได้ ขนเข่าเลยจังซี่ล่ะ
คนเขา
อืมยากมื้ออื่น เพราะฉะนั้นก็ ผู้ใดไปไปงานศพก็ไปผู้ใดอยู่ก็เฮ็ดจังซี่นะ แล้วลงมามัดเข่าไว้แล้วมื้ออื่นแล้วย่านเราบ่มีเวลา อันซุ่มผูกเกี่ยวก่อนนี่มันปงกูปงแหนงใหม่ได้พี่น้องเริ่มเขียวแล้วนี่ อืมเขียวแล้วเนี่ย
บ่ได้เอา จะไปปลูกต้นไม้งัวกะ จะเริ่มเขียว
พุ่นแล้วมัดเข่าอยู่พุ่นนะลุงเลิน อืม เรามัดไว้มื้ออื่น
โอ้เสียงตู่นอกขึ้นไว้ถึงแล้ว นี่ก็แล้ว
ได้ได้ บ่แม่นสะเดือดบ่
สังเกตเบิ่งลมพี่น้องแห้งแห้ง เขาเจ้าปล่อยวาวลมแบบเนี้ย เสียงดื้อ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 ใส่ธนู ปาดโถนก มีนกท่านผู้ชม
อ๋อ ทำไมเฮ็ดสายขาดใช่ปะ
ฝูงนกอพยพ
อพยพหา อะไร ขอบใจเด้อ เออเขาแล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เนาะก็สิขึ้นแล้ว ขึ้นไปหาหนึ่งข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่ ขึ้นแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว เป่าปีต่อเฟือง เคยเล่นบ่ ตอนยังน้อย ปีต่อฟาง คืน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  นี่เขาตัดลุงเลินเพิ่น แล้วเบิดพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นเกี่ยวเมื่อวานมื้อเช้าลงเป็นชุดๆเนาะ พุ่นแหละ เพิ่นก็สิมัดบัดนี้ มื้ออื่นเพิ่นย่านบ่มีเวลามัดมื้อนี้เพิ่นก็เลยมัดไว้ ขึ้นไปหาหนึ่งข้าวบุญ อันนี้สิเป็นข้าวหน้าบ่มีนี่ สองสามไฮ เนาะ มัดไว้มื้ออื่นก็มัดอีกรอบเช้า รอบบ่ายก็สิได้ขนข้าวดีแต่บ่แดดนี่ล่ะ
เพิ่งไว้พี่น้องปีน โอ้มันอยู่หลังคันปีนออกมาไว้ก่อน เออมันก็แห้ง
ดีแต่มันลมถึงว่าสิบ่มีแสงแดดแต่ว่ามันลมมันก็แห้งเด้ ลมมันแห้ง เนาะ มัดเข่าก็มีแต่มัดใหญ่ๆเด้
บ่เปลืองตอก แล้วก็เขาก็บ่ได้ค้นหลายอีก ย่อเช้ามา
บ่ได้หาบคือสมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้เนี่ยต้องได้หาบหาบก็หาบสู่ลมอีก
เอาไปย่อใส่รถ
เข่าตะกี้เนี่ยมันใส่ตีเอา เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้ อืม อันนี้เข่าตัดเด้ อืม มัดพอมันอยู่ บ่แน่นก็ได้ ถ้าเข่าตีต้องได้มัดสองรอบพุ่นเด้มัดแน่นๆ
คันมันต้องเพิ่ม
แต่ว่าดินยังบ่ทันแห้งอยู่เด้พี่น้องยังเป็นขี้ตมอยู่ ปลาก็จักลงเบิดบ่เบิดก็ตายแถวนี้ล่ะ เป่งน้ำออกเบิดแล้ว ก็ยังเหลือบ่หลายให้ลงไปนี่เนาะอันนี้เกี่ยวสองมือได้มื้อวานกับมื้อนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วแปลนเอิดเติดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ้านสวนบ่าวหมี พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี